สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแจงกันอีกแล้วนะคะ ในรายการลองของใหม่ EP ที่ 11 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแจงก็จะมีในส่วนของการอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าฝั่งเว็บไซต์นะคะ ซึ่งจะมีอะไรเนี่ยใหม่ๆบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากฝั่งแอปพลิเคชันกันก่อนเนาะตอนนี้นะคะเขาก็มีการอัปเดตฟังก์ชันงาน PM และ AM ค่ะ ซึ่งให้พี่ๆเนี่ยสามารถเลือกดูแบบแผนงานเป็นแบบรายเดือนได้แล้ว แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของการเพิ่มการแสดงสถานที่ตั้งและอุปกรณ์นะคะ ให้พี่ๆเนี่ยได้ค้นหากันแบบสะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และฟังก์ชันต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการหยุดเวลาของงาน PM ชั่วคราวค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาในการเข้าออกแอปแล้ว แต่ว่าเวลาของการทำงานยังดำเนินอยู่ วันนี้เรามีตัวช่วยนะคะ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเข้ามากด pause นะคะ ที่เวลาการทำงาน มันก็จะถือว่าเป็นการหยุดลงแล้วเมื่อไหร่ที่เรากลับเข้ามาทำงานเราก็แค่กดเริ่มใหม่แค่นี้ง่ายมากค่ะ และสำหรับฟังก์ชันต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับลูกค้าพรีเมียมมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาสามารถระบุนะคะรายละเอียดเวลาในงานซ่อมแต่ละช่วงเวลาได้แล้ว ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเสียไปกับการหาสาเหตุเท่าไหร่หรือว่า detail อื่นๆเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสำหรับ detail นี้หรือฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะให้สิทธิ์สำหรับผู้ที่ใช้งานเป็นแบบพรีเมียมเท่านั้นค่ะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการค้นหางานซ่อม หรือว่าจะเป็นงาน PM AM ต่างๆนะคะ ตอนนี้เรามีฟีเจอร์ใหม่ค่ะ ที่ช่องค้นหานะคะ สามารถค้นหางานของพี่ๆเนี่ยได้เลยเหมือนกับ search Google นั่นเองค่ะ และทุกครั้งนะคะที่พี่ๆมีการเพิ่มหรือแก้ไขอุปกรณ์ต่างๆ ในงานซ่อมของพี่ๆนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับการใส่เหตุผลค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถกลับมาตรวจเช็คย้อนหลังได้ว่าทำไมเราถึงแก้ไขหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์ในส่วนนั้นๆนะคะ และข้อมูลนี้นะคะก็จะถูกจัดเก็บในระบบงานของคุณพี่นั่นเองค่ะ และสำหรับฟีเจอร์ต่อไปนะคะสำหรับลูกค้าพรีเมียมของเรานั่นเองค่ะ ก็คือฟีเจอร์นะคะในการประเมินความพึงพอใจหลังจากปิดงานซ่อมหรืองาน PM AM ของพี่ๆนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีฟีเจอร์ในการประเมินความพึงพอใจได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ จิ้มที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ และฟีเจอร์พิเศษต่อไปเลยนะคะสำหรับองค์กรไหนที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยขั้นสูง หรือว่าสำหรับพี่ๆนะคะที่เป็นลูกค้าพรีเมียมด้วยสำหรับฟีเจอร์นี้นะคะจะสามารถตั้งรีรหัสผ่านได้ใหม่ ในทุกๆ อย่างเช่น 3 เดือน 6 เดือน หรือทุกๆ 1 ปีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะยังสามารถสร้างเงื่อนไขในการสร้างรหัสผ่านได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้เลยเนี่ยก็สำหรับพี่ๆที่เป็นลูกค้าพรีเมียมเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าพรีเมียมตอนนี้นะคะ ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ในการตั้งค่า Login Fail ค่ะ ถ้าเกิด Login Fail เกิน 3 ครั้งนะคะ พี่ๆสามารถกำหนดระยะเวลาได้เลยว่าจะสามารถเข้าใช้งานได้อีกที อาจจะเป็น 5 นาที 1 เดือนหรือ 2 วันหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถกำหนดได้เองแล้วนะคะ เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยของรหัสเราสำหรับลูกค้าพรีเมียมเท่านั้นค่ะ และในกรณีที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสถานะผู้ใช้งานนะคะ หรือว่าจะระงับผู้ใช้งาน ช่องนี้นะคะก็จะมีช่องในการใส่เหตุผลว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงสถานะนั้นๆค่ะ และผู้ที่ถูกระงับการใช้งานนะคะ ก็จะไม่สามารถเข้าระบบได้ทั้งในแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์นั่นเองค่ะ และหากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ใช้ในการสแกน QR code ดูข้อมูล QR code ของตัวเครื่องจักรหรืออุปกรณ์นั้นๆนะคะ ตอนนี้เราสามารถดูงาน PM ได้แล้วนะคะ ในหน้าของอุปกรณ์นั้นๆอีกด้วยค่ะ แล้วมาต่อกันนะคะสำหรับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆในเว็บไซต์นั่นเองค่ะ ฝั่งเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อัปเดตตัวช่องข้อมูล หรือว่าเพิ่มช่องข้อมูลตรงใบแจ้งงานซ่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเพิ่มในส่วนของวันที่มอบหมายงาน แล้วก็ประเภทงานซ่อมทำให้เราเช็ครายละเอียดงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะใบ PM และ AM ของเรานะก็ได้มีการแสดงนะคะ เวลาที่เราคำนวณจากการกด pause ในการหยุดงานแล้วนะคะ ซึ่งเราจะคำนวณจากการที่เป็นระยะเวลาในการทำงานจริง ๆ นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะในส่วนของหน้าใบงานแจ้งซ่อมแบบเต็มค่ะ เราได้แสดงรายละเอียดข้อมูลนะคะในส่วนของ breakdown time ให้ด้วยนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะในส่วนของหน้าใบงานแจ้งซ่อมแบบเต็มค่ะ เขาก็จะมีการแสดงรายละเอียดข้อมูลนะคะ ในแต่ละช่วงเวลาของการซ่อมที่พี่ๆได้กรอกไว้ก่อนหน้านะคะ แต่ว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่เฉพาะลูกค้าพรีเมียมเท่านั้นนะคะ และตอนนี้นะคะพี่ๆก็ยังสามารถเช็คดูใบ cer นะคะ หรือว่าใบรับรองงานสอบเทียบนะคะ ได้ที่ในหน้าประวัติงานสอบเทียบนั่นเองค่ะ ในหน้าลงทะเบียนเครื่องจักรนะคะ เราได้เพิ่มวิดีโอวิธีการใช้งานไว้ให้แล้วนะคะ แค่คลิกก็สามารถดูวิธีการใช้งานได้เลยค่ะ และสำหรับงาน PM ที่เลยวันแล้วนะคะ พี่ๆสามารถเลื่อนแผนได้แล้วนะคะ ตอนนี้แต่จะเลื่อนได้สำหรับงานที่มีแผนความถี่ตั้งแต่ 30 วันขึ้นไปนั่นเองค่ะ และสำหรับฟังก์ชันงานสต็อกอะไหล่นะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆก็ยังสามารถระบุเวลาในการจัดซื้ออะไหล่ได้แล้วนะคะ และสำหรับทุกๆ ครั้งในการรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ เราจะมีช่องสำหรับการใส่เหตุผล ว่าทำไมเราถึงรีเซ็ตรหัสผ่านนั้นๆนะคะ ส่วนข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำไปจัดเก็บในระบบให้ค่ะ และสำหรับในเว็บไซต์นะคะ ก็ยังสามารถบังคับในการเซตระบบให้เปลี่ยนรหัสผ่าน อาทิเช่น 3 เดือน 6 เดือน หรือว่า 1 ปีด้วยได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีการกำหนดเงื่อนไขในการเปลี่ยนรหัสได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่พิเศษเลยนะคะ ก็คือสามารถกดดูรหัสได้ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าเฉพาะลูกค้าพรีเมียมเท่านั้นนะคะสำหรับแผนของ PMAM ที่ยังไม่ได้มีการทำนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถปรับแผนแล้วก็เปลี่ยนวันได้แล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับเลขที่ของเอกสารควบคุม PM และ AM นะคะ จากเดิมเนี่ยที่มีการอ้างอิงตามวันสร้างใบงาน แต่ตอนนี้นะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นอ้างอิงตามวันที่กำหนดตรวจงานนั่นเองค่ะ และสำหรับเลขที่ใบแจ้งซ่อมนะคะ ถ้าเกิดไม่มีการแก้ไขรูปแบบ format เนี่ย ตอนนี้เนี่ยจะไม่มีการรีเลขให้แล้วนะคะ และสำหรับประวัติงานซ่อมตอนนี้นะคะ ได้มีการเรียงตามวันแจ้งซ่อมล่าสุดค่ะ แล้วก็แสดงแถวเป็น 50 แถวแบบ default นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าพรีเมียมค่ะ ยังมีการสามารถตั้ง Login Fail ได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติมีการ Login Fail 3 ครั้งนะคะ สามารถกำหนดระยะเวลาได้เลยว่าจะสามารถเข้าใช้งานอีกทีได้ภายในระยะเวลา 1 วัน 2 วันหรือ 5 นาทีก็สามารถกำหนดได้เลยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะการใช้งานค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีช่องในการใส่เหตุผลให้ด้วยว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงสถานะนั้นๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของผู้ที่ถูกระงับการใช้งานค่ะ ก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานบนเว็บไซต์ได้เหมือนกับในแอปพลิเคชันที่เราได้กรอกไว้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมีในส่วนของช่องกรอบในการใส่เหตุผลค่ะ ในกรณีที่จะมีการเพิ่มแก้ไขหรือว่ายกเลิกการใช้งานอุปกรณ์และเครื่องจักรนะคะ เหมือนกับในแอปพลิเคชันเลยนั่นเองค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะที่มีการปรับแก้ไขสิทธิ์ในการใช้งานของ User นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยจะต้องระบุเหตุผลในการแก้ไขด้วยนะคะ และสำหรับใบประวัติงาน PMAM และงานซ่อมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เพิ่มการแสดงชื่อแล้วก็วันที่ปิดงานไว้ให้แล้วนะคะ และสำหรับในเมนูประวัติงานซ่อมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เพิ่มการแสดงสถานะการส่งซ่อมภายนอกให้แล้วด้วยค่ะ และในหน้ารายละเอียดการมอบงานซ่อมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เพิ่มข้อมูลการแสดงของผู้มอบงานแล้วก็วันที่มอบงาน ให้พี่ๆเนี่ยได้สามารถเข้าไปเช็คกันได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะสามารถเซตการแจ้งเตือนงานซ่อมได้แล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลไปที่ฝ่ายนั้นๆ แต่ตอนนี้สามารถแยกส่งไปตามแผนกได้แล้ว สะดวกขึ้นใช่ไหมล่ะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นสำหรับการอัปเดตฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันใหม่ๆ ในรายการลองของใหม่ EP 11 ในวันนี้นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไปได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook ของเราค่ะ กับ FACTORIUM Technical Support นะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามแจ้งใน EP ต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันได้เลยค่ะ